และยกกระท่อมของคนเถียงนาที่จนยาก จนเอามาก จนเอาไม่ เพราะว่าหาไม่ได้
เออ
เราไม่วัวไม่ควายนี่ที่จะขายใคร เราไม่ไร่ที่จะขาย มันจึงไม่ได้ตังค์
แม่น
ชาติมันจนเถียงนาจะปวดหัว แม้กระทั่งหัวงัว กูก็ยังไม่ได้เอาไปไถนา
เออ
หว่างนี้ชาติขัดเท่ง ไม่ได้ตัดยาง พอไม่ตังค์แล้วมันจน กูแลทีไม่เหมือนคนอื่น
เออ พรือแต่มานั่งรำพึงรำพัน
ว่ามันจนเด้
จน เออ
ไอ้จนแล้วกูไม่ เท่งกว่าป้า ปีนี้เรียนผมจริงกว่าป้า จนเกลี้ยงแถวเหมือนแมวเลีย
จน เออ
เหตุผมเนี่ยเท่งกว่าป้า จนชนิดดับอิดมุงเบื้องแล้วกู
ไหนจนพรือจนดับอิดมุงเบื้อง
จนถาวร
จนถาวร เออ
เหตุผมจนจีมึงว่า
จนจี
อันเหนื่อยมึงว่าที่จัดให้รวยทำไรแล้ว จนหยัดแม่มจนมานี่แล้วกู
จนมานี่
อัน
ไหนจนพรือหนูนุ้ยจนมานี่
ไม่มานี่พรือ หัวเช้าตื่นมึงว่าพบจดหมายฉบับหนึ่งกู
พบจดหมาย
อัน ไอ้กูก็สงสัยเท่งว่าจดหมายไรมาถึงอัน แม่มตะลึงเลยกู
ไหนตะลึงพรือ จดหมายเขียนว่าพรือ
ลาก่อนคุณชาวบ้านที่เคารพ ขืนอยู่ต่อไปรับรองต้องตายแน่นอนเลย เพราะแม้กระทั่งดูกหมูชาวบ้านก็ครดเม็ดไม่เหลือ วันหนึ่งวันใดคุณชาวบ้านมีอันจะกินติดต่อกลับมาหา 08765432 วงเล็บ ปุ๊กกี้
แม่มจนจนหมาได้เขียนจดหมายลา
อัน นี่ อบต. สมโชคตั้งชื่อให้กูเนี่ย
ตั้งชื่ออะไร
ตั้งชื่อบ้านกู
บ้านอะไรบอก อบต. โชคตั้งให้
บ้านหนูนุ้ยหมาเบิร์น
หมาเบิร์น
อันนี้ ของข้าวก็ไม่ได้แทกเลือดไรอัน แลตีนก็เดินพ้นนี่มึงว่า
จนนัด
จนนัด ไม่รู้ทำไรกิน แต่มึงว่าจีมึงว่า
กาหาการทำตะหนูนุ้ย อันแหละ
ให้รู้ทำเปรตอะไรมึงว่า มึงแลพอเลี้ยงหมู แกผมทำตายได้ใกล้ หาเงินแม่หมูลงราคาแล้ว
เลี้ยงหมู หมู
ลงราคา
กะปลูกปาล์ม ปาล์มถูก ปลูกยาง ยางถูก
สิ่งเดียวนี่ที่ไม่ถูก
อะไร เบอร์
อันนี้ถ้าถูกมั่งงำพอได้รวยกันเนี่ย นี่ไหวก็กงปีนี้กงไม่ขึ้นโรงหนังบ่ อันนี้อะไรมาเขียนให้บนหยวกสักสองสามตัวแล้ว อันนี้ ไม่รู้ต่อเช้าขึ้นมาไหมกง อันนี้นี่แต่พอได้ถูกมั่งไงจริง ซื้อเบอร์ก็ไม่ถูก ไม่ถูก นี่มึงว่าชีวิตกูมึงเลย อันงวดนั้นฝันดีแก่ตายกว่าป้า
มึงฝันว่าพรือ
กูฝันเห็นนก ฝันเห็นกา ฝันเห็นไก่
นกแกเป็นพรือ
นกแกเป็นหนึ่ง
กา
แกเป็นเก้า
ไก่
ไม่ใช่แกพรือ ซื้อตั้งไก่กัน
ซื้อตั้งไก่
เออ กูซื้อ 19 ไก่
ออกไรวันนั้น
77 ควายเลย
เดี๋ยวปี้แล้ว เบอร์เปรตไรออกติดควายมากัน มึงอย่าไปพร่ำนะ ไม่ถูกนะ หน่วยคนจนเราเรื่องหวยเรื่องเบอร์ อันมึงแลวันนั้นกูซื้อ 123 ออกไร 456 ออกเลขมึง เออ
พองวดหลังกูซื้อดัก
678
ออกไร
90 ยิก
แม่เบอร์เปรตไรออกติดป่ายวะ ให้ด้วย
ไม่ถูก ไม่ถูก นี่เรื่องหวยเรื่องเบอร์ ถึงคำว่าเบอร์นี่ภาษาใต้คือเบอร์ ถึงภาษากลางนั้นก็เรียกว่าหวย
ไหนเรียกว่าหวย
อ๋อ หวย ถึงคำว่าหวยในนู่น เป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหาย
ไหนศูนย์รวมแห่งความฉิบหายพรือหวย
โอ้ คำทุกคำมีที่มาเพนะนู่นกว่าป้าเป็น
อ๋อ นี่
เออ
ไหนคำว่าหวยศูนย์รวมแห่งความฉิบหายพรือ
มึงสะกดแลหน่อยคำว่าหวย
คำว่าหวยคือ หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์ หวย แต่ไหนมันฉิบหายพรือ
มึงรู้ไหมหอหีบมาจากคำว่าไร
หอหีบมาจากคำว่าไร
หอหีบมาจากคำว่าหายนะ
ไอ้ถึงวอแหวน
วอแหวนมาจากคำว่าวินาศ
โอ้ ฟังจริง ถึงยอยักษ์
ยอยักษ์ยับเยิน หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์รวมกันแล้ว
เนียนแจ๊กแจ๊ก
ให้ไปซื้อพรือเบอร์
โอ้ จริง นี่คำทุกคำมีที่มา
โอ้ มีที่มาเพ เช่นคำว่าดวง นายนุ้ยดวงดี นายเท่งดวงดี คำว่าดวงก็มีที่มา
คำว่าดวง
เออ
ไหนมีที่มาพรือ
มึงสะกดให้หน่อยคำว่าดวง
คำว่าดวงคือ ดอเด็ก วอแหวน งองู ดวง
แต่ถึงมึงรู้ไหม ดอเด็กหมายถึงอะไร
ดอเด็กมาจากคำว่าอะไร
ดอเด็กนี่หมายถึงเด็กไข่ เด็กไข่อะจู เด็กใหญ่จู เด็ก อบต. โชค เด็ก อบต. ฟาด
อ๋อ ดอเด็กนี่หมายถึงเด็กไข่
เออ เป็นเด็กคนใหญ่ๆ คนโตๆ สักนิด วิ่งเต้นก็สักนิด
อ๋อ อัน
เป็นเด็กคนใหญ่คนโต
ถึงวอแหวน
วอแหวนวิ่งเต้นแล้วนะ เป็นเด็กคนใหญ่คนโตก็แล้ววิ่งเต้นสักนิด
แต่ถึงงองู
เหินแล้วแหละหน่อยทีนี้
โอ้ จริง กูรู้แล้ว คำทุกคำมีที่มา มีที่มาเพ กูรู้แล้วว่าตดเอ็นไซได้เหม็น อะไรวะ คำว่าตดกูรู้แล้วไซได้เหม็น
เหม็นพรือตด
มึงสะกดแลทีคำว่าตด
ต ด ตด แล้วเหม็นพรือ
มึงแลตั้งแต่ ต ก็เหม็นอีตายนะ แล้วบวก ด เข้าไปแล้วไม่เหม็น
พรือ โอ้ จริง
ด เด็กต้องนิมนต์ เหม็นอีตายโหง
เงย แต่แหลงเปรต ไอ้หนุ่มฉลาดหนูกะแล้ว
อ้าว เพิ่งรู้ เด็กกองนินเว้ย
เด็กกองนิน
นะ ไม่เข้าใจเลยเท่ง
นี่มึงดีแต่จริงถ้าได้เรียนนะ
โอ้ ถ้าได้เรียนเท่ง ป่านนี้กูจบด็อกเตอร์แล้ว
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ แบบนี้ไม่ใช่ด็อกเตอร์
ไม่รู้ เห็นหนังห้องเรียกด็อกเตอร์อยู่
คนแต่แรกก็รู้
มึงนี่ เรียนโรงเรียนวังลำนี่นะ
ว้า แต่ไซที่ได้ออกจากโรงเรียนที่เรียนไม่จบ
ครูหยิกออกใช่ไหม
ไซที่ครูได้หยิกออก
คือมันมีที่มาที่ไปได้เท่ง เท่ง เท่ง เท่ง
มันมีที่มาที่ไปพรือ
คือพันนี้เท่ง สมัยนั้นกูเด็ก
ๆ สมัยนั้น
ถึงทีนี้กูพอดีคืนนั้นเขารับหนัง ไปแลหนังลุง
ไปแลหนังลุง
ไปแลหนังลุง แต่ทีนี้ไปโรงเรียนมึงว่าตื่นสายมึงว่า
ตื่นสาย
ถึงไปนอนหลับอยู่ในโรงเรียน
นอนหลับอยู่ในห้อง
อันทีนี้พอดีวันนั้นมึงแลเขาเรียนแม่กงกันอยู่พอดี
เขาเรียนแม่กง
เรียนแม่กง
เรียนแม่กงพรือ
คือครูสะกดให้เด็กอ่านเลย
เรียนแม่กง
ครูว่า ก ง อะไรนักเรียน เด็กว่า กง ข ง ขง จ ง จง ช ง ชง ถามมาเรื่อย
ถามมาเรื่อย
ถึงทีนี้พอถึงกูแล้ว นายหนูนุ้ย ด ง คืออะไร
มึงตอบว่าพรือ
ว่าไข่พับครับ
แล้วไข่พับพรือ
แล้วก็งอกับพับมันเลยพันนั้น
ด ง โอ้ จริงมัน ทีนี้
ครูด่ากูเด็กเปรต เด็กโง่ หนังสือก็อ่านไม่ออก พูดจาแต่ละคำก็ลามกเหลือเกิน อัน ฮะ ลามกจริงๆ ลามก หนังสือก็อ่านไม่ออก เลขก็นับได้แค่ 1 ถึง 10 เลขนับได้แค่ 1 ถึง 10 โตขึ้นมาเธอจะเป็นอะไร ว่ากรรมการมวย
ไซได้เป็นกรรมการมวย
กรรมการมวยก็เอานับถึง 10 สักคนเลย ของนับไม่เป็น นับเตรียมอาก็หยิกเพื่อนลงแล้วเนี่ย ยังจะเถียง ยังจะเถียง หนังสือก็อ่านไม่ออก ว่าครูก็ไม่ใช่อ่านออกทุกตัว เถียงนะ ไหนคำไหนที่ครูอ่านไม่ออก ว่าพันนี้ครูเรามาพนันกันแต่เดียว
ชวนครูพนัน
ว่าพันนี้แต่เดียวกูเขียน ถ้าครูอ่านออกกูยอมออกจากโรงเรียน แต่ถ้าครูอ่านไม่ออก โรงเรียนนี้กูเอา
ทีนี้มาถึงเขียน ครูใหญ่มาถึงเริ่มหนังสือ แล้วครูใหญ่เริ่มไซ ยัง 3 เดือนนี่เกษียณแล้วเลยนี่ อันเออมาถึงอ่านไม่ออกว่าไผ ครูภาษาไทยมาถึงอ่านไม่ออกว่าไผ แต่มึงเขียนว่าพรือ กูเขียน ออ่างไม้เอก สระอา นอหนู สระไอไม้มลาย มอม้าไม้เอก ออ่างสองตัว ขอไข่ โอ้ย จะเต็ดแม่ม มึงเขียนว่าอ่านไม่ออกแล้วครูอ่านออกตายายเลย ไม่รู้ โรงเรียนนั้นกูพาล่ามวัวพ้นเลยที่เปรต ไอ้ได้บ้า บ้าเหลือหนูนุ้ยไม่ผุดในประเทศไทยนี้ ขาดหุ้นจริงเนี่ยหนูนุ้ย อันวันก่อนไม่รู้บ้าพรือ เรา อบต. ปาดหัวแค่ตาย พันพรือวันก่อนจ้า เห็นไปนั่งไหว้ต้นเขือเปรตอยู่ ไอ้ไรวะ เห็นวันก่อนมึงไปนั่งไหว้ต้นเขือเปรตอยู่ คนเราเท่ง ไซ เกิดในพุทธศาสนา เกิดในพระพุทธศาสนา เออ พระเทศน์มึงไหว้ไหม ไหว้ แล้วเขือเทศใช่ไม่ไหว้ มะเขือเทศ โยเตเขาเปียเรื่องบ้านี่ บ้าจริง บ้าหนูนุ้ย บ้าขาดหุ้น บ้ารายวัน บ้ารายวันกันพันพรือ หันให้คนเราอยู่เพราะบ้า อันเออของไรที่บ้า บ้าดังเพเบอร์นี้ อันเออมึงแลหนังสุเทพ พอเขาตั้งโกใส่วิกใส่ไรเบอร์บ้าเบอร์ดังนู้น โอ้ ของไรบ้า เออ ในติ๊กต็อกแล ของสาระไปลงเดี๋ยวผมใจเคยแล อันเออ วันก่อนกูเย็ดงัวที่ว่าคนแล ยอดวิวล้านเหลือ ในน้อย ในติ๊กต็อกนั้น ในติ๊กต็อกนั้น เหตุใดที่ได้เย็ดงัว กูไม่ใช่กูเย็ดงัว คนจะแหลงเปรตนี่ดิ ไซพอดี ไซพอดี แม่จินมึงว่า แม่ของนินให้แม่งัวมาตวง ให้แม่งัวมึงมาตวงงั้น พอได้แม่งัวมึงว่า มาอยู่บ้านกูมันไม่เคยกินข้าวไอ้เท่งมึงว่า แม่งัวไม่เคยกินข้าว ไม่เคยกินหญ้า ไม่กินข้าวเปรต เออ งัวไม่กินหญ้า มันไม่กินหญ้าถึงผอมนี่ กะวันนั้นกูจูงออกไปว่าอีพาไปในนา ถึงทีเนี้ยกะกูว่างัวมันน่าขาย ถึงมันก้มหัวลงกินน้ำในคู ถึงโบงมันตกขึ้นบน ทีนี้กูอยากรู้ไอ้เท่งว่างัวนี่มันขายไหม ถึงทีเนี้ยกะกูจัดการวัดอุณหภูมินี่เท่ง วัดกับไอ้ไรปรอท ปรอทไม่มี กะกูไม่รู้ทำพรือ กะกูชักไข่กูวัดนี่ เอาไข่มึงวัดปรอท เออ ที่น้อย ไอ้ที่ตรงนั้นงัวเนี่ย อันเออ ตรงไหนเนี่ยหนีบได้ก็ใช่ โอ้ มึงเอาไข่มึงทำปรอทวัดอุณหภูมิมัน เออ ถูกแล้วเนอะ เบอร์ปรอทวัดไข้ เบอร์ก็วัดแหน่ง แต่นี่เบอร์ก็เห็นว่ามึงชักเข้าชักออก คุยแล้วว่าข้างในนู่นกับข้างนอกมันเย็นตา ดีๆ พอละได้เปรต อุบาทว์ นู่นบนนู่นก็ว่าแล้ว เย็ดโบงงัวก็ไม่รับ อยู่แต่หน่วยเป็น เรื่องบ้าเรื่องขาดหุ้นนี้ ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่แต่ก็มาวังลำเราคืนนี้
อันนี้
มากี่หนก็มาไม่หนถูกสักทีของนี่เนอะแค่นี้
อันนี้กูตั้ง
GPS มึงว่าไปเวียน อบต. เปรตอยู่ชั่วโมง
มาไม่ถูก มาไม่ถูกนี่
หลงเกือบตาย ตัวนางเอกก็แจ้งว่ามันไปนครไม่หลบที
นางเอกลูกศิษย์มึง
ศักดิ์ภิญโญ นี่ปีหน้ากูไม่ชื่อแล้วศักดิ์ภิญโญ
ใช่
ชื่อนางเอกอันดีที่สุด
ชื่อนางเอก
นี่มาหัดกับกูคนแล้ว ชื่อหนังฮา พบกันนะทีนี้
ถึงมึงรู้ไหมว่าหนังฮากับนางเอกหนังไหรหรอยหวา
นางเอกหรอยหวา
ไซ เพราะ
หนังฮามันเซ็นเซอร์
แต่นางเอกชัดแจ๋วเลย อยู่แต่นู่นนู่น แม่นางเอกมาคืนนี้
ทำใจแม่ อย่าแขบหลบ แต่เดี๋ยวผมไปนอนนั่น
อ๋อเหรอ แต่ไซที่ไม่หลบตายา
เปลืองมันเว้ย เซฟ เซฟ เซฟ
เซฟ
ลุกคู่กันนอนนี่ ตอนเช้ากับข้าวนะ เตรียมไว้เลยนะพ่อครัวนะ
พ่อครัว
พ่อครัวทำกับข้าวกินหรอย ไก่กูมอง กูมอง
อันนี้ที่มันเป็น นู่นหนังหน้ารุ่งนู่นแสงหวา
ผมว่าเราเป็นชัดเจนเป็น
อันนี้
อันกับข้าววันเย็นหรอยมึงว่า
กับข้าวต้มไก่
อันนี้กูว่าปีนี้ได้กินหมูย่างแล้ว หมูย่างบินหมดแล้ว
ต่อเช้าดู
อันนี้ต่อเช้าลุยไฟแล้วกู
มันลุยไฟกันมึงต่อเช้า แต่ถ้าตัวดำปิ๊กก็ต้องใส่เสื้อขาวเสื้อไร
เสื้อขาวไม่พรือ ต่อเช้าก็ฉีดสเปรย์ไง
หรือฉีดสเปรย์
ต่อเช้าลุยไฟกัน หันแล้ว ของว่าแล้ว หันแล้วเราต้องชำระกิเลส ต้องเข้าเดินทางสายกลาง
หัน
เนี่ยย่ากูตายแล้วเท่ง เพราะทางสายกลางเนี่ย
ย่ามึง
ไซแกไปวัดมึงว่าย่ากู ไปถึงฟังพระเทศน์ พระว่า ญาติโยมนะ คนเราชีวิตจะมีความสุข ควรแล้วสละซึ่งกิเลส ควรที่จะเดินทางสายกลางนะโยม และชีวิตโยมจะมีความสุข
หัน
ดังนั้นโยมควรที่จะเดินทางสายกลาง
ข้าไป
ย่ากูเดินกลางเดินดีนี่เท่ง
ก็แล้วพอ
ฟังพระเทศน์แกเดินเข้ากลางเดิน สิบล้อเหยียบแต่หว่างผี
ย่าสู เข้ากลางเดินไหน
หน้าวัดต้นโพธิ์มึงว่า ขี้ทั้งผ้าถุงเลยย่ากู
ผีอยู่ปานนั้น
ชีวิตนายหนังนี่ลำบากเท่ง นี่ไม่ใช่ยากไปไหน เห็นไหมนี่บางคนไม่เป็นนายหนังจะไม่รู้ หนัง ชีวิตนายหนังเราเท่งเปรียบเสมือนนกขมิ้นที่ไร้รัง
เปรียบเหมือนนกขมิ้นไร้รัง
ค่ำไหนนอนนั่น อัน เห็นไหม นี่มาสองคืนบ้านจะได้หลบแล้ว
บ้านก็ไม่ได้หลบ
เพื่อนฝูงก็เริ่มจางหาย จะเป็นหนังเท่ง
อัน
แต่จีบหญิงก็อกหักมึงว่า
เป็นนายหนังนี่
ก็มันเอาว่าจีบเต้นกินทำกิน เราไม่มีเวลาพาเขาไปเที่ยวโรบินสัน อันไม่ได้พาเขาไปนู่นไปนี่ มอบสักหนึ่งผลงานเพลงแด่บรรดาแฟนๆ สะท้อนชีวิตหนังเบิ้ล ชีวิตนายหนังทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ พี่น้องได้ฟัง มอบด้วยบทเพลงนายหนังร้องไห้ เสียงปรบมือดังๆ ปลอมๆ สักครั้งครับ ขอบคุณครับ เพี้ยนๆ ไปบ้างต้องขออภัยนะ เพิ่งแก้และหัวค่ำ มึงแต่ง เพิ่งแต่งสดๆ เลย พิเศษสำหรับแฟนๆ คืนนี้ อันนี่กองว่าแล้วต่อเช้า ลืมไม่ต้องแสดงให้มากนะต่อเช้า แหลงสักสองสามฉากหลายพวกนี้มั่งร้องเพลง อ๋อ ถึงทีนี้เข้าทางกูเลยแหละเท่ง <laughs> ต่อเช้าเราพอลุยควายเสร็จเล่นหนังสักสองสามฉากพอ สองสามฉาก เจ้าภาพ อบต. ภาคนะ เล่นสองสามฉากก็จริงแต่ 18,000 เอาครบไม่ลดบาทเดียว <laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้ว เอ้า สักหนึ่งผลงานเพลงฮะ นายหนังร้องไห้ฮะ ร้องแล้ว
นายหนังลุง อย่างดีก็แค่ตลก เหมือนมวยขึ้นชก ให้แฟนดูหน้าเวที ให้คนโห่ร้องกูก้องอยู่เป็นปีๆ เบื้องหลังชีวิตผมนี้ ไม่มีรักที่สมหวัง นายหนังลุง อย่างดีก็แค่รับจ้าง ชีวิตอ้างว้าง เส้นทางรักไม่จีรัง ไม่เหมือนนิยาย แสดงได้เหมือนจริงจัง อยากเล่นเป็นเช่นนั้นบ้าง พระเอกเหมือนในหนังลุง หรอยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ว่าโอ โอ โอ อา โอ เอ สาวหนุ่มสาวแก่มาแลหนัง เสียงปี่กลองและเสียงร้องเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงลูกทุ่ง ทั้งสตริงลิเกหมอลำ ให้หามค่ำนั่งดูจนรุ่ง เสกคาถาให้มาหาพี่ ให้คนดีมีแฟนหนังลุง ให้คนดีมีแฟนหนังลุง
ว่าแย่งซีนวะ
ถ้ามีใครเข้าใจในหนังลุงบ้าง ชีวิตอ้างว้าง ไร้นางและขาดเพื่อนฝูง แต่เพื่อแฟนๆ ทั่วแดน แฟนๆ หนังลุง ฝากเพลงกล่อมแฟนชาวทุ่ง หนังลุงขอกำลังใจ ฝากเพลงกล่อมแฟนชาวทุ่ง หนังลุงขอกำลังใจ
เสียงปรบมือไม่ดังพลั่วแล้วจะไม่ตกคอขึ้นเด็ดขาด เป็นไงบ่เราสบายดีกันไหม เสียงหน่อย วิววิววิว หรอย ชัดเจนนะจริงที่มันเราเป็น อันเออ ใช่มึงไม่ตบมือมั่งอะ แต่ตบพรือเนี่ยมึงแลมือกูใหญ่เหมือนเพื่อน มึงแลปลานี่ฮือ มึงแลปลานี่เหลาฮือ ปลบพรือ ฮือ ฮือ ฮือ
เหยียดแม่งอยากกลอกมาเตะกูเลย กูตองเอาเลยแกเคย